สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะน้องเพลงเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะรถเก๋งผ่อนน้อยนะคะ หาที่จอดตรงไหนก็ได้นะคะพี่ๆค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคันเล็กกระทัดรัดไมล์น้อยนะคะ รับประกันไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานนะคะนี่คันนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ตอนนี้น้องเพลงอยู่ที่เสรีไทยสาขาสี่แยกตาปานนะคะพี่ๆค่ะนี่ให้ดูรถกันชัดๆเลย คันนี้จอดอยู่ที่เสรีไทยสาขาสี่แยกตาปานสุราษฎร์ธานีนะคะพี่ๆค่ะใครสนใจทำนัดเข้ามาดูรถก็สามารถทักบ้านเขียวน้องเพลงได้เลยนะคะ หรือโทรด่วนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งช่องทางติดต่อนะคะพี่ๆค่ะไว้ให้ล่างคลิปเหมือนเดิมเลยเนาะเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันนะคะสำหรับคันนี้น้องเป็น Nissan March 1.2e ปี 2017 นะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ 239,000 บาทนะคะพี่ๆค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แค่ 30,000 นิดๆนะคะพี่ๆค่ะไมล์หลักหมื่นนะคะ ไมล์ 30,000 ต้นๆนี่ สภาพรถทั้งภายในและภายนอกคือสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถน้องก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะพี่ๆค่ะกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเงาๆสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ มีตัวโลโก้ Nissan March นะคะพี่ๆค่ะดวงกลมๆนะคะ ติดอยู่ด้านหน้าตัวรถ ในส่วนของตัวไฟนะคะคันนี้น้องมาพร้อมกับไฟไฮโลเจนนะคะนี่ตาน้องก็จะเป็นดวงกลมๆโตๆใสๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะตัวไฟโคมไฟใดๆนะคะ ไม่มีคราบเหลืองแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวไฟด้านล่างนะคะ น้องก็มาพร้อมกับไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ กระจังหน้า ช่องลมช่องระบายอากาศใดๆก็คือสภาพใหม่มากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ มาชมด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะเป็นยางแม็กซิสอย่างดีเลยนะคะคันนี้ขอบยางน้องจะอยู่ที่14นิ้วนะคะพี่ๆนี่ ยางใหม่ๆนะคะ ดอกยางหนาๆแน่นๆกันเลยมาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะคะ นี่ สภาพตัวยางคือใหม่มากๆนะคะเพิ่งไปเปลี่ยนมาให้เลยนะคะ ออกรถไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ น้องมาพร้อมกับไฟเลี้ยวทับทิมติดให้ด้านข้างตัวรถแบบนี้เลย ได้กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเทานะคะพี่ๆขาสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนี่ เป็นกระจกมองข้างสีเทาสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะพี่ๆขาเบ้ามือสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะคะ เราก็ได้ในส่วนของ ฟิล์มเดิมโรงงานของ Nissan March ทุกบานเลยนะคะ กระจกทุกบานได้ฟิล์มเดิมโรงงานของนิสสันเนาะ มาชมภายในกันบ้างพี่ๆค่ะเริ่มต้นที่แผงประตูกันก่อนเลยคันนี้น้องได้เป็นแผงประตูสีดำนะคะ ด้านล่างน้องก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วย นี่มีช่องวางแก้วน้ำวางของได้นะคะพี่ๆค่ะ นี่ตัวด้าม มือจับได้นะคะ ก็แข็งแรงมากๆเลยนี่ สภาพใหม่ ๆเลยนะคะ มาแกะดูเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้ขอบยางประตูเหนียวแน่นมากๆเลยเดี๋ยวน้องเพลงขออนุญาตแกะให้ดูนะคะ ตัวเม็ดอาร์คนี่พี่ๆค่ะ เดิมๆโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบใดๆนะคะ เพราะว่ารถของเราไม่ได้มีการชนข้างมาเนาะรับประกันโครงสร้างเดิมโรงงานพี่ๆขารถไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเนาะ นี่ ตัวน็อตนะคะพี่ๆขาเดิมๆโรงงานแน่นอนแต้มจุดแต้มสีนะคะ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเปลี่ยนใหม่แน่นอนนะคะพี่ๆขาด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้าน้องก็จะได้ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะน้องเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็แต่งด้วยสีเทานะคะ แบบนี้เลยนี่สภาพใหม่ๆนะคะ ตัวแอร์ใดๆก็สามารถเลื่อนปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะพี่ๆขา ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ น้องก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของให้2ช่องเลยนี่ช่องแรกนะคะ ด้านบนพี่ๆขา กว้างๆกันเลยนะคะ ด้านล่างก็เปิดได้เนาะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แผ่นยางรองเท้ามีมาให้ครบนะคะ สภาพใหม่ๆเงาๆกันเลยนี่ มีมาให้ครบเลยพี่ๆขาในส่วนของตัวเบาะนะคะคันนี้น้องมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนี่ น้องเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะพี่ๆขาเป็นสีดำสีเทาดำประมาณนี้เลย แล้วก็ detail ของเขานะคะ ก็จะตกแต่งเป็นลวดลายนะคะ สีดำสลับกับสีเทาเนาะนี่ สวยมากๆพี่ๆขาเบาะผ้าใหม่ๆนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่มีคราบเชื้อราแน่นอนน้องเพลงรับประกันนะคะ พี่ๆคนไหนอยากดูรูปรถเพิ่มเติมก็สามารถทักบ้านเขียวน้องเพลงมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเพลงส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูเนาะ นี่สภาพใหม่ๆกันเลย หรือใครที่สนใจอยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ที่เสรีไทยนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะสี่แยกตาปานนะคะพี่ๆขา ใครไม่ทราบนะคะว่าตั้งอยู่ตรงไหนนะคะสามารถทักบ้านเขียวน้องเพลงมาได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวน้องเพลงจะส่งลิงก์ให้เนาะ จะส่งลิงก์ location ให้นะคะพี่ๆขาสามารถเข้ามาดูรถกันได้เลย นี่สภาพใหม่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะพี่ๆขาเบ้ามือนี่สีเดียวกับตัวรถนะคะ ได้กระจกฟิล์มเดิมโรงงานของนิสสันเนาะ ในส่วนของแผงประตูด้านหลังเป็นโทนสีดำเหมือนกันพี่ๆขาเป็นโทนสีดำเหมือนกันเลยเนาะตัวเบาะด้านหลังเป็นเบาะผ้าเหมือนกันเป็นสี โทนเทาดำนะคะพี่ๆขาสีดำประมาณนี้นะคะ สีจริงจะเข้มกว่าในกล้องนะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะตกแต่งเป็น detail นะคะ เหมือนด้านหน้าเลย สีดำสลับกับสีเทานะคะ เบาะกว้างๆหนาๆแน่นๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานใดๆนะคะ เจ้าของเก่าคือดูแลดีมากๆนะคะพี่ๆขาสำหรับคันนี้นะคะ นี่นั่งได้ 2-3 คนเลย เบาะหนาๆแน่นๆเลยพี่ๆขา นี่กว้างมากๆนะคะ พื้นที่ในการวางเท้าใดๆนะคะ นี่กว้างมากๆเลย นี่ ด้านหลังก็จะมา มีแผ่นยางรองเท้าให้ด้วยนะคะพี่ๆขามีมาให้ครบเลยนี่ มีมาให้ครบทั้ง4แผ่นเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่สภาพภายในตัวรถใหม่มากๆนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปชมในส่วนของด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ Nissan March คันนี้นะคะ น้องก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ ติดสปอยเลอร์ให้ด้วยเดิมๆโรงงานเลยพี่ๆค่ะด้านหลังก็จะได้เป็นกระจกลายฝ้านะคะแล้วก็ได้ในส่วนของตัวโลโก้นะคะนิสสันนะคะ Nissan March พี่ๆค่ะเป็นโครเมียมติดตกแต่งให้ด้านหลังตัวรถแบบนี้เลย นี่แล้วก็ความพิเศษของคันนี้นะคะพี่ๆค่ะได้ในราคานี้คือคุ้มมากๆเลยนะ 239,000 บาท มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยพี่ๆจ๋า น้องมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึง 2 จุดเลยเนาะสำหรับใครที่ ขับรถไม่ถนัดนะคะพี่ๆค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเลย นี่ไฟท้ายไฟเบรกได้ๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยไม่มีคราบเหลืองกันเลยพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องเพลงให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ น้องก็ ประตูท้ายนะคะพี่ๆขาของน้องก็จะเป็นระบบโช้คเนาะนี่แข็งแรงมากๆนะคะพี่ๆขาไม่มีคราบสนิมใดๆเลย ด้านล่างก็จะมีตัวแผ่นพรมให้นะคะพี่ๆขา มีแผ่นพรมรองให้เนาะพี่ๆสามารถวางของนะคะ วางสัมภาระของตัวเองไว้ด้านหลังตัวรถได้เลย นี่กว้างๆเลยพี่ๆขา สภาพรถคือใหม่มากๆนะคะ เดี๋ยวน้องเพลงพาไปชมในส่วนของ ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับฝั่งคนขับนะคะ ตัวแผงประตูน้องก็จะได้เป็นโทนสีดำเหมือนกันเลยเนาะปุ่มเปิดปิดกระจกฝั่งคนขับน้องจะได้เป็นออโต้นะคะพี่ๆขาตัวแอร์ใดๆก็สามารถปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะนี่ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้น้องมาพร้อมกับพวงมาลัยแมนนวล3ก้านนะคะพี่ๆขาพวงมาลัยใหม่ๆนะคะ นี่ไม่มีร่องรอยถลอกร่องรอยการใช้งานใดๆเลยนะคะ สภาพภายในตัวรถคือใหม่มากๆนะคะ แถมไมล์น้อยด้วยไมล์30,000นิดๆเองพี่ๆขา นี่ ในส่วนของหน้าจอน้องมาพร้อมกับหน้าจอวิทยุนะคะพี่ๆขาเกียร์ออโต้เนาะคอนโซลตรงกลางน้องก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ2แก้วเลยพี่ๆขาจุกๆไปเลย นี่ สภาพภายในตัวรถดีมากๆนะคะ เพดานตัวรถใหม่ๆเงาๆกันเลยนี่ สภาพภายในตัวรถดีมากๆนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักหาน้องเพลงได้เลยนะคะของเรานะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะพี่ๆค่ะก็สามารถซื้อรถกับน้องเพลงได้เลยเนาะ สามารถซื้อรถกับน้องเพลงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของจังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะของเรามีบริการ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ด้วยนะคะพี่ๆค่ะมีบริการส่งรถ ให้ถึงบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเพลงขออนุญาตย้ำในส่วนของรุ่นรถแล้วก็ค่าตัวน้องอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องเป็น Nissan March 1.2e ปี 2017 นะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ 239,000 บาทนะคะ ปี 2017 ราคา 239,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 4,000 บาทพี่ๆขานี่ ผ่อนน้อยมากๆนะคะ ใครตามหารถเก๋งผ่อนน้อยอยู่นะคะน้องเพลงแนะนำเป็นคันนี้เลยไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักบ้านเขียวน้องเพลงมาได้เลยนะคะ IDP .0 062-264-1295 นะคะ หรือโทรด่วนก็ได้ที่เบอร์ 062-665-1765 นะคะ นี่เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะ ทั้งบ้านเขียวแล้วก็ เบอร์โทรติดต่อเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้น้องเพลงขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะสวัสดีค่ะ